สวัสดีค่ะ Diary of Us วันนี้ พามาเที่ยวงานอาหารไทยที่ Sundsvall ประเทศสวีเดนนะคะ จริงๆแล้วปกติพวกเราจะอยู่กันที่เมืองสต็อกโฮล์มนะคะ ส่วนงานที่ Sundsvall เนี่ยจะอยู่ห่างจากสต็อกโฮล์มประมาณขับรถประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ แต่จริงๆพวกเราใช้เวลากันประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเรามีหยุดแวะกินข้าวกันระหว่างทางด้วยนะคะ เป็นมื้อเที่ยง พอเดินเข้ามาในงานก็คือมีอาหารเยอะมาก มีแม้กระทั่งขายเสื้อผ้านะคะ กางเกงลายช้าง ขายหมวก ขายเครื่องสานของไทยนะคะ ผ้าถุง แว่น ต้นไม้ ต้นกะเพรา อย่างตรงนี้เขาก็ขายพวกเสื้อกีฬานะคะ เหมือนเราอยู่ตลาดนัดที่ประเทศไทยมาก มีปลาโป่งด้วย อันนี้เซอร์ไพรส์สุดๆ ไม่คิดว่าจะเจอ แล้วก็มีเป็นบุฟเฟ่อาหารด้วยนะคะ
บุฟเฟ่ ใช่ หนึ่งสี่ห้า
สิบสี่อย่างร้อยสี่สิบห้า
อืมหรือว่าเขาแค่วาดกัน
เขียนเฉยๆ
และอีกหนึ่งอย่างที่ไม่คิดว่าจะเจอที่นี่ก็คือว่าวค่ะ ขายว่าว แล้วก็มีเสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ค่ะ ก็ดูเป็นอะไรที่มันธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่าอาหารมีให้เลือกเยอะมากจริงๆ คนก็เยอะมากเหมือนกันค่ะ อากาศก็กำลังดีเลยค่ะ แดดออก แต่รู้สึกเย็นๆ ไม่ได้ร้อนมากนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายเครื่องดื่มค่ะ ไม่รู้ว่าได้สปอนเซอร์จากแบรนด์สิงห์หรือเปล่านะคะ แต่ว่าขายเยอะธงเด่นมากๆเลยค่ะ อันนี้เล็งไว้ตั้งแต่เดินรอบแรกแล้วนะคะ ก็คือปลาหมึกย่างค่ะ เขาขายเป็นตัวใหญ่ๆเลย ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบ Swedish krona นะคะ ราดน้ำจิ้มแบบนี้ก็คือถูกต้องใช่เลย อัญญาก็ enjoy กับดนตรีมากๆเลยค่ะมาต่อกันกับอาหารอีกหนึ่งอย่างที่เล็งไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ ก็คือนี่ขนมจีนน้ำเงี้ยว ราคาก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อย Swedish krona นะคะ ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะ ไอเราก็ใส่ support ซะด้วยสิ ถ้าได้แวะร้านไหนก็คือต้องชวนแม่ค้าคุยต้องชม ว่าน่ากินอย่างนั้นหอมอย่างนี้ แต่ก็คือ มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ แต่การ cheer up กันมันก็ เป็นเรื่องที่ดีเนาะ ไม่ใช่ว่าทุกร้านจะ popular ลูกค้าเยอะ ลูกค้าต่อคิวเยอะ การที่มีลูกค้าสักคน เข้าไปคุย หรือให้ความสนใจ ชมเขา เล่นกับเขา ก็น่าจะเป็นการให้กำลังใจกันอีกแบบหนึ่งเนาะ ส่วนเจ้าอัญญาก็ยัง enjoy ไม่หยุดค่ะ มีเพลงที่ไหนเต้นที่นั่น
ดันจ้าดันจ้าเฮ้เฮ้เฮ้ลูกเอ๊โย มีสเต็ป
ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็คือเต้นวนไปค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะ move ออกจากงานแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณสองทุ่มนะคะ แต่ที่เห็น ท้องฟ้าเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าหน้าร้อนของสวีเดนนะคะ เขาจะมืดช้านะคะ อย่างเดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาคม เดือนเจ็ดนะคะ พระอาทิตย์ก็จะตกช่วงประมาณสี่ทุ่มค่ะ ก็เลยยังเห็นท้องฟ้าแจ่มใสแบบนี้อยู่นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบาย